โดยสบายดีสบายดีกะค่ะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าสิเป็น FC จากฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพลอย Channel อีกแล้ววันนี้ก็มาพบมาพออีกกับช่อง YouTube น้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านโนนสว่างเนาะคือมาหายายผู้หนึ่งเนาะกับเพิ่นก็ เลี้ยงหลาน 3 คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าความเป็นมาเป็นไปมาแนวใดเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะของน้องพลอยที่มาเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮาก็สิเข้าไปทักทายสบายดีแล้วก็เข้าไปสอบถามความเป็นมาพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนํกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปส้มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสิเป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปทักทายสบายดีเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี สบายดี
สบายดีเนาะยายเป็น
โดย
ผู้
ยาย
โอ้ย
ว่าซื้อ
กับหลาน
ผู้ว่าซื้อยายอย่างเนาะขออนุญาตถามชื่อกันเนาะ
ง่ายนะเขาเอิ้นชื่อลูกได้ลูกว่าเขาเอิ้นชื่อแม่น้อย
โอ
ไม่น้อยเนาะ
แม่น้อย
้แม่น้อยเนาะ
ชื่อแม่ชื่อทองชื่อแม่น่ะ
แม่ทองลูกสาวสีน้อย
โดย
ชื่อน้อยสามเอิ้นผัว
โดย
โดยโดยโดย
นี่บ่ชื่อน้ำดอก เขาเอาชื่อ
จะมีลูกจะคนยาย
ลูกหลายๆได้ลูกทำนี้อยู่น้ำลูกก็ลูกเก้าคนคนได้แม่น่ะ
ลูกเก่าคนหักคนสิอยู่นำกับบ่
โอ้โดย
บ่มีลูกก็จะเว้าร้ายเว้ามาตามแม่ลูกกลัวแม่
มีเนาะ
โอ้โดยโดยก็เป็นปกติ
ผู้หนึงไปก็ไปกรุงเทพก็เงินคำก็บ่ได้ก็มาบ่ได้มีบัตรบ่มีเบอร์จะเว้าร้าย
โอ้ยจะคนที่ไปกรุงเทพบ่มีวัด
ผู้เดียวลูกเอ้ย
เดียว
ผู้เดียวครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้นี้สิบปลายปีบ่ได้มาไกลแม่บ่มีเงิน
โดย
โอ้หักโทรหากันได้อยู่บ่
โทรได้อยู่ลูกเอ้ยโทรมาได้ก็ให้มา
ที่ที่ได้บ่ได้เฮ็ดงานก็คือว่าบ่มีเงิน
ลูกบ่มีบัตรจะเว้าได้ไปใช้ก็บ่ได้คือกันมีแต่ในห้องผัวให้กินผัวกับทุกข์คือกัน
โดยผัวคนไทยบ่
โดย
ผัวคนไทยคนไทยถูกลูกเอ้ยจะเว้าร้ายเว้าร้ายแล้วแม่บ่พูดขาดองก็บ่ได้
โดย
โอ
โดย
ขาดองก็บ่ได้
้แต่เพิ่นมีครอบครัวไปแล้ว
มีครอบครัวแล้วมันผัวคนไทยนะครับ
เพิ่นก็มีลูกมีเต้าอยู่คนไทยอยู่ไทย
มีลูก ลูกผู้หนึง
โดย
โดย
ลูกผู้หนึงก็เฮ็ดได้ไดพ่อก็หาแตงรถแตงเรือกิน
โอ
พ่อน่ะบ่แม่นสิคนไทยด้วยนะลูก
้
ก็คือเฮาเลยเนาะ
อืม
ก็คือเฮานี่แหละเนาะ
หากินคือเฮานี่แหละเนาะ
ก็คือเฮาเพิ่นหาเช้ากิน
หากินคือเฮาอะไรแบบ
ก็ยังดี
ค่ำกัน
โดย
ค่ะยังรู้จักทำมาหากินก็คือว่า
เลี้ยงแม่อีกได้หั่นน่ะก็ได้เลี้ยงย่าอีกน่ะก็ได้
โดยเพิ่น เลี้ยงย่าเนาะเพิ่นก็เนาะ
เลี้ยงย่า
โดย
ลูกบ่ได้ก็สิทงเงินทงคำบ่มีที่ปลายปีนี่บ่ได้เห็นเงินเห็นคำแม่ก็บ่ว่าไหนๆ
โดย
โดย
บ่ว่าแล้วลูกก็บ่มีเนาะเฮ้ยแม่
ลูกสาวเนาะผู้นั้นเนาะ
ลูกสาวอันนั้น
แล้วก็หลานยายสองคนนี่เป็นลูกไผเนาะสานี่
ลูกของลูกชายอันนี้นะลูกผู้ที่สองพอเป็นผู้ที่สองน้องของ
โดย
โดย
ชาวน้อยนั้นอันนี้นะ
โดย
โดย
คือหลานทั้งสองคนนี่ชื่อแนวใดแน่นี่
อันทบอยอันนี้ก็ทอ้อยอันนี้นะ
อ้อย
โดย
แต่ก็
คือว่าตอนนั้นคือว่าถามคนบ่หลาน
ตามผู้นั่งอ่ำน่ะไปล้างถ้วยอย่างบ่อยู่โรงงาน
โอ
โดย
อื้
น้องอ้ำนี่ไปล้างถ้วยอยู่
มโดย
ไปล้างถ้วยทำบ่ไปก็บ่มีเงินลูกก็จะ
โรงงาน
ไปเฮ็ดงาน
ว่าหลายเหตุงาน
รับจ้าง
รับจ้างแม่
ลูกเพิ่นนี่สามคนเนาะลูกกันที่ลูกชายเจ้านี่เนาะ
ตาม แม่น
ที่เป็นกำพร้านี่เนาะ
โดย
คือเดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสซะแน่นี่
เอากับผ้าบ่ซะ
กำผ้าโอ้ทำมากำผ้าเนี่ยเนาะพ่อแม่ทิมเลยเนาะลูก
โอ
อืม้
อืม
อ้าวพ่อแม่แยกทางกันบ่
พ่อแม่ที่
พ่อแม่ยั่งเบิดอะแยกทางกันเนี่ยกับพ่อแม่กับแม่น่ะกับบ่มีพ่อกับเมียใหม่กับบ่มีแม่กับอาผัวใหม่กับบ่มีนี่นักตะหกนี่แม่น่ะเอาน่ะอาผัวหัน
แม่นตุ
โอ
วันนี้หลานนี่อยู่ใน้แม่ตู้นี้วันนี้
แล้วก็
อยู่นำแม่นี้คันบ่บ่เลี้ยงผัดจักสิเฮ็ดได้ไดมื้อตามเมาเมาอยู่
แม่กับคนบ้านเดียวบ่แม่นลูกหลานนี่นะ
อืม
บ้านเดียวกันกับแม่นี่แหละแม่น่ะ
โดย
มาพุทธิมบ้านแม่น่ะ
โดย
อืม
บ่ได้ไกลดอก
โดยโดยโดย
กับแม่ก็ มานำผัว
โดย
โดย
ลูกขอโทษเด้อ
หากพ่อแม่ของน้องเพิ่นแยกทางกันนี่แต่ดนแล้วบ่แม่ตู้
โอ้ยเหิงแล้วลูกเอ้ยแต่เหิงแล้ว
แต่น้องเพิ่นสองสองคนนี่ยังน้อยจำใด
เออแต่บักนี่ยังน้อยกว่านี้บักนี่ยังน้อยอยู่
โดย
โอ้
คือเดี๋ยวนี้นะไปไผไปมันได้แม่นบ่พ่อแม่
เนี่ยทางกับแต่เหิง ไปไผไปมั่นลูกเอ้ย
โดย
อืมโดย
ไปไผไปมั่นแล้วก็ลูกชายน่ะก็ทำใจบ่ได้แม่ก็หายไปกรุงเทพมาไปกรุงเทพก็บุญเท่าแก่ดีฝากเงินมาเฮ็ดบัตรให้
โดย
โดย
แล้วก็ไปลูกเอ้ยหาเงินหาคำก็คือว่าเนี่ยเขาได้แต่กินใส่ปากกันก็ได้
โดย
โดย
พ่อน้องเพิ่นนี่บ่
แม่นแหละมาแล้วเดี๋ยวนี้หันก็อยู่บ้านเมีย
เพิ่นเอาเมียใหม่แล้ว
เอาเมียใหม่เลยลูกเอ้ย
โดย
เอาเมียใหม่อยู่พูดทางบ้านนาทู
โดย
นาทรพูดแหละทางพระลาน
แต่เพิ่นก็ยังมีลูกอีกบ่ลูก
มอเพิ่นบ่ได้ลูกบ่ได้ลูกก็เอาไปนำบ่ได้ลูกเอ้ยเพิ่นเขาแม่ใหม่แล้วก็บ้านเขาผัดเด็กน้อมนี่เขาก็บ่อยากไปมัน
ยังเนาะ
แม่นี่แหล้วว่าเนาะ
นี่
มันนอกมันหน้าเลยจักทางเขาปัดกินน้ำเฮาเขาปัดกินห้องเฮาบัดนี้เ
ตีเขาดอกเนาะ
โดย
ขาอยู่แต่น้อย
แม่
ยัง
นี่
อยู่แต่น้อยเลี้ยงมา
เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
เขาเลี้ยงมาแต่น้อยเขาผัดบ่
แต่น้อย
แม่
อยากไปเขากินห้องเฮานี่แหละ
โดยก็ดีได้เลี้ยงไว้นี่แหละเนาะพอได้
โดย
ก็เลี้ยงไว้นี่แหละสิเห็นได้ขู่เคลียร์หาเลี้ยงคือว่านี่แหละลูกเอ้ยเห็นอะไรมันบ่มีเออ
หลานก็เป็นแต่เพลงได้เนาะหน้าตาผู้ดูบ่ร้อยเนาะใหญ่มากก็สิรออยู่ดอกเบิ่งนี่
อันนั้นแหละจังว่า อืม
แม่น
อันนี้ก็คือกันเลย
เข้าเฮียนอยู่บ่หำ
เขา
เข้าห้องใด
หม้อหนึ่งอย่างมาจังมาอุก
โอ้
มหนึ่งบ่เจ้านี่
หม้อหนึ่ง
อายุจักปีคือมหนึ่งนะ
โอ้
แม่กับบุจือจักจักปี
ขี่รถยังไป
จ้างรถยังมาจังมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็ถือว่าเพิ่นเก่งได้เรียนมหนึ่งอยู่เนาะ
อันจ้างรถก็เดือนหนึ่งแสนเช้าแสนเช้าจังมา
เนาะ เอาอ้ายผู้นี้บ่ผู้น่ะ
คน
อ้ายคน
โอ
นี้ได้สาพอยัง
นี้
้
โอ้ยโอชามอยู่ในนี้
คนนี้ปสาม
อันนี้นะใครแน่นี่อยู่ในบ้านเขา
อ๋ออ้าย
มหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เองอันนี้
มหนึ่งเนาะ
ยังหำอยู่หนึ่งสอง
หมหนึ่งสอง
โอ้
อืม
เอ้ยนะบ่ได้เรียนบ่เอ้ยนะ
มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงบ่มื้อนี้
อ๋อเอื่อยบ่มีเงินยังมาจะว่าอะไร
อื
คือผู้เอื้อยเพิ่นอายุเท่าใดแล้วผู้เอื้อย
ม
โยอายุมันก็สิบเจ็ดสิบแปดผู้แล้วลูกเอ้ย
โอ้
โดย
โดย เพิ่นเรียนฮอดมใดเพิ่น
นี่เพิ่นไป
โอ้ยก็หม้อหนึ่งขึ้นหม้อหนึ่งได้มุงเลือดหนึงนี่แต่ก็บ่มีเงินค่ารถจ้ะกะอ๋อเห็นได้ได้สะ
โดย
ค่ารถเดือนหนึ่งแสนเก้าไปไกล
อืมเราไปไกลผัดต้องได้ ขี่รถสองแถวไป
ขี่รถรับจ้างลูก
เหมือนเราต้องได้มีค่าจ้างบัดนี้
จ้าง ค่าจ้างอะไรลูกอยู่บ้านอยู่กรุงนี่
คือน้องเพิ่นไปเดือนละเท่าใดครับ
แสนเช้า
แสนซาว
แม่แม่
โอ้
แสนเช้าแต่ละเดือนแสนเช้าเงินซื้อกินแต่ละมื้ออีก แม่บ่ได้ให้
ไปไปเฮียนอยู่ไสไงน้อง
อันนี้
ไม่โดย
แม่โรงเรียนโรงเรียนใด
แม่น
โรงเรียนใด
โรงเรียนบันพี่นี่เด้
โอ้วันพีน
โอ้โรงเรียนบ้าน
โรงเรียนบัน
ไปบ้าน
เพ
พี่นี่
พี่เนาะมื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้นะ
ไปเนี่ยหากเงินแม่แม่บ่มีลูกเอ้ยพอดีอันสองคนในยูทูบนี่เขาก็จะมาถ่ายดิ
เลย
พอดีเพิ่นเอาใหายสิบพันลูกเอ้ย
โดย
เลย
สองคนเขามาจากคำพานี่แต่เขาปัดจะให้นางอ่ำเขาน้ำมันเลยว่ะ
เลย
อืมเพราะว่าพอดีน้องเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้
นางอ่ำไปเฮ็ดงานอยู่
แต่
เนาะ
เลย
นางอ้ำเพิ่นไปเฮ็ดเวี
เอื้อยนี่
เออไปเฮ็
ยกเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกนี่บ่ไปเพิ่นบ่มีเงินลูกเอ้ยจังว่า
ดเวียกคือว่าแหละ อืม
อันว่าไปเฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดเวียกหยังซะนี่ล่ะ
โดย
อันเพิ่นไปนะเอาล้างถ้วยยังเหรอ
โอ้ไปล้างถ้วย
ไปล้างถ้วย
อันเพิ่นมีงานอยู่พุ่นบ่หรือบ่ได้จึงไปได้ไปล่า
ไปมีงานอยู่พุ่นไปหาติดต่องานเนี่ยบ่มีเงินนะเพิ่นไปติดต่องานเฮ็ดอยู่ซื่อๆกับอยู่อยู่ละล่านี่บ่มีเงินลูก
โอ้
ไปล้างถ้วยให้ฮ้านบ่หรือว่าแบบเพิ่นมีจัดงานแล้วไปล้างให้เพิ่น
ไปล้างถ้วยอยู่ อยู่โรงงานนี่คนในลูก
อ๋อโรงงานนิ
โอ
แม่บ้านชาวสัน้ซะ
คอนเนาะ โดยเป็นแม่บ้านเนาะ
แม่บ้านทุกคนได้เห็นได้มันจำเป็นมันบ่มีกันไป
โดย โดย
แต่ก็คือว่าล่ะอยู่ลาวเงินเดือนก็บ่แพงคืออยู่ไทยเนาะ
ไม่ได้ แม่นลูกเอ้ยก็บ่ประมาทดาวเขาเนาะ
โดย
แม่นแต่ก็มันก็พอได้แต่กิน
อืม เอาแม่นเขาได้จะกิน
แต่ว่า
ยายก็ได้เฮ็ด
แล้ว อืม
ไป
ยายก็ได้เฮ็ดนาบ่
ได้นี่
แม่น
แกแม่น
เฮ็ดลูกเอ้ยถ้าบ่เฮ็ดให้ตายอย่างว่าแม่น่ะก็คันบ่มีนานี่แห้งเต็ก
ข้าวก็กุ้มกินอยู่บ่แต่ละปีได้จักสองปีนี่
บ่อยากกุ้มได้ลูกบ่บ่อยากกุ้มได้เพราะว่าอันลูกมันหลายร้านหลายแหน่ของแนวอันผู้อยู่เฮือนดังนั้นหันกับกินอยู่นี้
โดย
สีอยู่นี่ไปกิน
โดยโดย
เฮ็ดนาก็สองเท่านี่ได้เฮ็ดนี่
ท้องเฒ่ากะกะลูกกะผู้อยู่เฮือนดังนั้นมาซอยแหน่
โดย
อยากเฮ็ดนั่นเลย
ยายก็เฒ่าแล้วก็ยังได้เฮ็ดนาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะยายนี่ก็ยังบ่ได้พักผ่อนเลยเนาะ
ผักในใดค่ะมีแต่อันผู้นั่นกับน้อยๆนี่ผัดเดียวลงไปผัดอ้อมห้อมห้อมมาเลยแล้วแต่แม่ก็เฮ็ด
โดย
แต่ก็ได้ลงเกียร์น้ำเขา
โดย
แม่นี่นะถ้าแม่บ่เฮ็ดเฮ็ดเต็กเฮ็ดไม่ได้สันบ่ซอยเขาผัดบ่ได้ผัดหน้าแม่ผัดบ่ได้เอารถไถแกน้ำแกบ่ได้มันสิต้มลูกเอ้ย
โดย
โดย
ไปหา
โอ้ย
หาบไปรุมมันคือมาเทิง
อาบอีกต่างหากเนาะ
โดย
หาบไปรุมขึ้นมาเทิงหน้าหน้าน่ะมีอยู่ก็คือเพื่อนซานแม่ก็คือเห็นนี่แหละ
โดย
เลี้ยงร้านกับผ้าอีกสำนักกับผ้าเนี่ย
หลานกำพร้านี่กับแม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นก็บ่ได้เคยส่งเงินส่งหยังมาให้เลยเนาะก็มีแต่ยายเลี้ยงไป
บ่
ตั้งแต่น้อย
ไม่แต่ยายเลี้ยงแล้ว
แบบนี้เลย
จนใหญ่นี่เลี้ยงเองส่งเสียเองเบิด
แม่น
อื มโดย
ถือว่าขึ้นเก่งอยู่เนาะยายกันเนาะ
เลี้ยงเอง เออโอ้ยเอาคือไปขึ้นมาน้ำตาออกก็ยังมา
โดย
บ่คือมันบ่ออกนั่นแหละเนาะสูงว่าเขายังน้อยแบบที่นุ่งเครื่องนั่นแหละเขาก็นุ่งแม่นบ่
แม่น
โดย
บัดใหญ่ไปได้บาทนี่
เขาวัดอายอายหมู่อายคู่เนาะ
เขาพันอายได้บาดนี้
ก็อยากแต่งตัวดีเนาะ
ก็อยากได้เสืองามเสืองามขมูได้บาทนี่
อยากได้อยากมีคือหมู่
โดย
อันนี้หมูทีมใหายได้ได้มาให้เขาก็นุ่งอันนี้นะ
ยังเนาะอยู่เนาะตอน
แม่น
ยังน้อยอยู่เขายังบันอายลูกเอ้ย
นี้เนาะ โดย
อืม
บัดใหญ่มาก็ต้องหมู่ได้แบบนั้นแบบนี้ให้อยากได้คือหมู่เนาะ
บัดใหญ่บัดใหญ่พูนแล้ว แม่นไปซื้อในใดจ้ะจังมาโอ้ค่ะถามเบาเล่าเนี่ยเพียงบอกเบาเล่าเอ้ยจะก็สัมผัสอยู่บ่คำผาคำพ่อนั่นสัมผัสอยู่แม่เอ้ยแล้วมาสิโอ้ยผมอยากให้สัมผัสอยู่ที่เขาบอกเขาเรียกนั้นกับผาทุกข์ลีเขาว่า
โดย
โดย
เขาจะไงรู้ในจังมาสัมผัสในวันนี้เด้
โดย
อืม
อันสี่คนมาวันนี้เขากับจักคน
โดย
ผู้นี้ผู้หนึ่ง
โดย
จักผู้ใดแม่กับบุฮูแม่บริษัท
อัน คือน้องอ้ำไปล้างถ้วยนี่ไปทุกมื้อบ่เฒ่าหรือว่าไปบางมื้อบ่หรือไปใด
ไปไปทุกมื้อลูกเอ้ย
โอ้ไปทุกมื้อ
ไปทุกมื้อแหล้ว
มีแต่วันอาทิตย์หยุด
คือไปนี่แต่เช้าเลยบ่
มีแต่วันอาทิตย์หยุด
โอ
ไปแต่เช้าเลยบ่
้
ไปแต่เช้าลูกเอ้ย
โดยโดยก็ค่ำไปแล้วเนาะ
คันคือสิมาก็คือสิบ่ทันดอกเนาะ
บ่ท่านขั้นมาขั้นมาจากสัมภาษณ์ให้เพิ่นให้เพิ่นหยุดก็ได้
โดย
ขั้นมาจากสัมภาษณ์เพิ่น
อืม บ่บ่รบกวนน้องขนาด
เพิ่นหยุดก็ได้
ให้ขึ้นไป
นั้นนะ
แม่นเดี๋ยว
ทำงานจ้ะเนาะ
อืมอืมนั่นแหละ
ไปเฮ็ดเวียกโลด
มีแต่
แม่น
คือว่ามีแต่
บัตรบันทิตเนี่ยมาได้บันทิตนะ
แม่น
โดย
คือว่าจอบมา
โดย
อยู่
ก็สิ
สะวันอาทิตย์เอาเนาะ
มายามเพิ่นหยุดเวียกก็ได้เนาะเพราะว่า
แม่นบันทิตเนี่ยมาโลดลูกเอ้ย
เออแม่นๆ
รบกวนเวลางานเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
ขั้นวันเสาร์เขาก็บ่ได้พักเลยลูกพักแต่วันอาทิตย์มือเดียวนะ
อื
โดย
โดย
ม
พักแต่วันอาทิตย์มือเดียวนะท่านแม่บ่ให้ไปเฮ็ดนั่งอยู่ซื่อๆแห้งเต็กได้บ่มีเงินพันน้อง
โอ้
โดย
พัดเรียนแม่นบ่
น้องเรียนชื่อกระตุ้มขนมแต่ละมื้อเนาะไป
อ้าวจะต้องก็รู้ว่าไปนี่สองอาทิตย์นี่ได้นี่บ่บ่ได้มีเงินให้บ่กีบเลยนี่
อ้าขึ้นก็แบบไรขึ้นบ่ห้องให้บ่นั่นบ่
โอ้ยก็จะเบ้าแล้วน้ำตาออกเลยลูกเอ้ยเขาก็เลย
โอ้ยเฮ็ดจังไดมันบ่มีเนาะ
โอ้ยเบ้ามากอะขอยก็น้ำตาออกน้ำร้านได้
สงสารด่านเนาะแบบ
โดย
เอ้า
ว่าไปโรงเรียนแบบบ่มีเงินมีหยังเนาะ
อ้าวหมูผัดมีเบิดมานี่ซื้อกินตกไปไปเบิ่งปากหมูสิ
โอ
โอ้ยขนาดสงสารขึ้น
้
โดย
อยู่เนาะ
เอ้าสงสารเนี่ยขอจนหายอย่างมา
โอ้ย
คือว่าแล้วหมู่กินหั้นนี่ก็เนาะ
สิบพันก็บ่มีบาทบ่มีเนาะ
อ้าวมันมีจะกี่ห้องบริหารนี่ลูก
โดย
โดย
แม่นอยู่
เอาอยู่ที่ซื่อ
เฒ่าว่าจักสิหาไสได้เนาะเฒ่าแล้วก็จักสิไปทางใด
อ้าวเว้าสิไปหาจังได้เท่าเลย
บ่มีแนวหาคือว่าแล้วเนาะ
คือว่าได้เนาะตอนเด็กน้อยเนาะบ่ก็บ่จักอดแบบเฮ็ดหมู่
โดย
โอ้ยบอก
อยากก็อยากนำหมู่เนาะ
ให้แหน่เขาก็ได้เห็นเลย
ขึ้นก็ยังอดได้อยู่เดี๋ยวแบบบ่อดได้เฮ็ดได้มันบ่มี
มัน
แม่นก็ต้อง
ซะเนาะ
บ่มี เขาก็ให้แหน่เขาก็ได้
อดนะเนาะ โดย
โดย
เอาไปมาแม่ก็ให้น้ำเนี่ยเขาให้นะอีต้น
เห็นร้านให้ก็ให้น้ำเนาะ
เอาอีต้นนี่
โดย
หมูผัดได้เงินได้ค่ำเนาะไปประตูไปบ่ได้บ้านนี้
โดย
โดย
เห็นไหมคืออันอาเพิ่นพูดอยู่คนไปเฮือนไปเผาเฮือนนี่กะก็บ่ได้เฮ็ดงานหยังอันใดก็ได้
โดย
โอ้
บ่มีเงินได้สิให้ร้านมัดมือมีแต่เพิ่นก็ให้อันนั้นก็ได้มือบ่มีเพิ่นก็บ่ให้อันนั้น
เอ้าบ่มีเงินไปน้องกินข้าวใช้เวลาเลิกเรียนน่ะนะ
มากินข้าวอยู่เฮือน
ออกมากินข้าวอยู่เรือน
กินข้าวอยู่เฮือนคือมีแหน่บ่มีแนวกินได้กะกินข้าวเจ้าใช้น้ำใช้น้ำปลาฮะ
โอ้ ต้องมาทุกมื้อบ่ที่ไปเรียน ที่มาทุกมื้อที่ที่เลิกโรงเรียนแล้วมา
มาทุกมื้อแล้วของหมูมาเบิดผัดมา
มากินข้าวอยู่เฮือน
ที่ว่ารถเพิ่นส่ง
โดย
ลูกคนสูง
โอ
เที่ยวเนาะ
เที่ยวลูก
้
เขาบ่มีข้าวอะบ่มีแนวกินก็กินกับน้ำปลา
เอ้ย มื้อนี้ให้กินข้าวเจ้ากับน้ำปลามื้อนี้บ่มีแนวกิน
โดย
อืมโดยโดย
อ้าแม่ก็บ่ได้หาไปสิหาเพียง
แม่นอยู่แต่บ้าน
โดย
สิซื้อก็บ่มีเนาะ
เฮามันก็หายากแน่เนาะ
แม่นั่นแหละกระปูกระพุดกระปูถึงมีหัวทู
โดย
เท่าตัวเองก็ดีพุดกระปูก็จนบ่ถึง
โดย ก็เลี้ยงหลานมาสามคนเป็นจั่งใดยายท้อบ่เลี้ยง
โอ้ยกระทอยในลูกเอ้ย
อื
บ่ทอยในน้ำตาแม่จะน้องคนนี้วะ
ม โดยโดยโดย
น้องคืนก็ไม่คืนได้
ก็มีว่า
คืนเสียงคืนโอ้ยวะเขานี่พอได้ให้กินอยู่นานนี่นะอืม
แต่ก็คิดไปภายหน้าพู้นแหละเนาะ
โดย
พัดคุณแน่กลางเก้ากลางซิบไปคุณแน่บัดนี้มันเบิดเลยค่ะอุกอังแล้วบาดนี้บัดอีกทีนึงคืดคืดไปอีกบัดโอ้ยบัดเขาใหญ่เห็นได้เด้ว่ะ
โดย
เครื่องนุ่งของถือเขากับนูนุ่งงามตูก็จะนุ่งงามแน่กูสิเห็นได้เด้ว่ะแม่คืดเห็นได้
โดย
สิคิดใช้อนาคตลูกหลาน
โดย
คิดแค่อนาคตลูกหลานเมื่อหนาหนึ่งครับยังท้องมากขึ้นมามา
เนาะ
อันนี้ยังบาแม่แม่ย่ายังเนาะ
โดย
โดย
บัดแม่ย่าบ่มีได้พอพอปูมีได้บัดนี้
โดยจะคิดอยู่แบบใด
โดย
จักสิอยู่แบบแบบนี้อ้าวอ้าก็มีหากเขาก็อยู่เพื่อนเพื่อนมันเขาสิเบิ่งกันได้ลูก
เนาะ ก็คือแบบนี้แหละเนาะ
คือแบบนี้แหละกับแม่ก็คิดแต่สิว่านี่ได้จ้ะ
เขาบ่มีหญ้าเนี่ยก็จักสิไปอยู่ใส่แบบนี้แหละแม่ก็บ่ได้เดียวแลแม่ก็บ่ได้มาเบิ่งเลยบ่
จักสิไปอยู่ใช่ได้ บ่ บ่บ่บ่
ไปแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
อ้า
ไปเลยแม่ก็ได้
จักจักปีแล้วผู้นี้
ก็ไป
โอ้ยแม่บ่ถือสิบปลายเลยลูกเอ้ย
โอ้จักปีแล้วครับ
มีแต่สิบสามนี่
บ่ฮอดดอก 13
สิบสามปีนี่ฮะ
ฮอดแล้วบ่
บ่ฮอด
มอคนน้อยเกิดซ้ำเดียวกันเขาเป็นสาวเดี๋ยวได้
เออ
เจ้าฮอดแล้วไปจักได้ขึ้นก็เฮียนมหนึ่งแน่เนาะ
อืม
โดย
เกิดซ้ำเดียวกันนะเขาเป็นสาวแล้ว
ผู้นั้นเด้จ้ะจักปีแล้วผู้
ผู้นั้นเลยซะ
เอ๊ะ
อันนี้แต่หมูหมูสิบปีนี่แหละอันนี้นะ
อืม
โดย
อันนี้นะอืม
โดย
น้องอ้ำกันหน้าน้อยๆแดงแบบนี้บ่
โบน่ะหนามุ่นได้น่ะนะหนามุ่นคือลูกนี่แหละแม่นหนามุ่นพุ่นน่ะนะหนามุ่นมุ่นอันนั้นนะน้องอ้ำค่ะ
คนหน้ามนเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็มีแต่คนหน้าคมเนาะ
อืม
โดย
อืมอันนี้แม่เขาแบบที่เดียอันนี้นะ
โอ้
แม่เขาหนาคมแม่เขาน่ะ
โดยโดย
พอสิเขามาเรียงอันเพื่อนแม่เขาก็บ่มี
โดย
แม่เฒ่าอยู่บ้านผู้ทิมน่ะกะเว้าไปก็ได้บ่ลูก
ได้
เออได้แต่แม่สิเว้าสิเราสุพัง
โดย
แม่เฒ่าอยู่บ้านผู้ทิมน่ะกะเฒ่าตาบ่เห็นหง
โดย
เราก็เลี้ยงลูกขี่ม้าสองคนแล้วอยู่ก็อยู่ดินน้องสาว
โดย
อยู่บ้านนั่น
โดย
มานี้บัดน้องสาวให้นี้จะหันเราสิพาร้านไปอยู่เชบัด
โดย
อันนั้นก็ได้ มาดิเขาลูกซื้อกินเขาก็ต้องกูมือ
โดย
เขาเพิ่นบ่มีหน้าบ่มีไหนบ่มีหน้าอันนั้นนะ
โอ้
โดย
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 หน้าให้หน้าตะกะบ่มีก็ได้ อันซื้อเขาก็ป้องกินได้ลูกชายเพิ่นก็จะที่ผู้นึงอันนั้นหันลูกหลานแล้วนั่น
โดย
หาเงินมาพอได้ซื้อเขาอันนั้นหันอันอันดองเขานั่นในเขาตัวนี้นั่น
โดย
โดย
ในเขาที่นี่นะมันมันบางท้องแต่ปีขึ้นดังยังไปหาอันมาใหม่หากระปูได้อยู่พอมาขายคือเขากินนะสองปีแล้วไปบ่ได้แล้วบ่หึงหง
โดย
เขาเท่าเลยอันนั้นก็ได้
อืม โดยโดยอายุหลายเนาะ
งม อืมเขาอันดองคนอันนี้พูดนั่นก็ได้
จ้ะ
แล้วสิไปเพิ่งไผรู้บัดนี้นะ
โดย
แม่ปัดกินน้องโกมกับผมให้ไม่น่าเอาผัวเลยลูกชามกับผมให้ไม่น่าไม่แต่หาปลูกผักปลูกหญ้าขายกินน้อง
โดย
แม่แม่ทั้งน้องแม่น้องหรือบ่
โกม แม่ หมอสองคนนี่
โอ้โดย
เออเอาผัวใหม่คือกัน
ผัวใหม่
โอ้
โอ้ไม่ได้ลูกสามคนก่อน
แต่ลูกชามเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ลูกสามเลย
อืม
ลูกชามเนี่ยก็ซื้อเขาวกินบัดนี้เขาก็แหงกลัวเฮาอีก
ลูกเราเองอะไรลูกเรากับผัวใหม่ได้สามคน
แม่นลูกกับผัวใหม่น่ะสาม
โอ้สามคน
โดย
สามบัดที่เอาจูนี่ไปไม่หกคนไม่เขากินบ่มีเนี่ยนั่นแหละข่อยลำบากน้ำนั่น
เนาะเพิ่นก็เลยย่าซะเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่น
โดย
อื
ไปซะเนาะ
อาเพิ่นเลี้ยงภาษาดูเพิ่นเอาบ่อำบ่หอมผัดคอไม้ตุ้นกับมีมาอีกได้แบบนี้
ม
โดย
โอ้ติด
ยายก็เลี้ยงไปได้เลี้ยงใหญ่ซ้ำนี่แหละเนาะ
มีสิ่งเสพติดอีก
แม่
อดเอา
เนาะ
นั่นแหละก็นั่นแหละ
เนี่ยเนาะ
โดย
บอกกระโอ๊ตนั่นแหละกูเกียเรียเล่มไปนี่
ก็หลานก็ใหญ่ซ้ำ
แต่
แล้ว
นี่แหละ
ว่าน้องเพิ่นนี่เป็นคนตัวน้อยซื่อเนาะแต่ว่าอายุ
นั่นแหละ ตัวน้อยซื่อๆได้อันนี้นั่นอายุ
สิบปลายแล้วเนาะ
โดย
สิปลายแล้ว อันนี้น้อยซื่อน้อยน้อยย้อน คือว่าเอาเดี๋ยวขูเคียกินมันบ่ได้กินสมบูรณ์คือหมูหั่นน่ะ
การอยู่การกินบ่ได้สมบูรณ์
บ่
อืม
เนาะแบบ
สมบูรณ์คือหมูนั่น
แม่นอยู่
กินนมกินหยังนมเนยแบบนี้บ่ค่อยได้กินแบบนี้เนาะก็
อันบ่ บ่ชูได้กินแล้วมันบ่มี
ตัวน้อย
ไงธรรมชาติเนาะเพิ่นจ้ะเนาะ
อืม
แม่น
แม่เนี่ยใหญ่ธรรมศาสตร์นี่หาปูหาหอยได้น่ายสู่กินแม่ก็ดิ
โดย
แม่น
ย่ำพุ้นย่ำผ้านั่นคันย่ำนี่นั่นแล้วแล้วบ่มี
โดย
อันย่ำพุ้นกะน้ำใหม่กับผู้มือลูกก็แกงแกงสู่เขากินน่ะ
โดย แกงสู่ลูกสู่หลานกินเนาะบ่มีหยังกินก็แกงไว้ในหม้อหั่นแหละเนาะ
แกงสู่ลูกสู่หลานกินนั่น แกงไว้ในหม้อเขาอยากเขากินบ่มีเขาก็จำเอือจำเกลือกิน
โดย
แต่แม่ก็ยังหลายเทื่อเลยกินได้เลยเขาใบเกลือน่ะอย่าบอกไรบ่มีเรากินก็กินไม่ได้คันจะไปซื้อไข่ผัดไข่กับแพงเงินตุกก็บ่มีคันมีดำเด็กน่ะน้อยผัดฟ้าเมียนโฮมเสียบักเสียบัตรที่เมือง
โดย
เขาเก็บไปเลย
โดย เก็บค่าหันค่านี่ค่าพื้นค่าไฟเนาะ
เอาเก็บค่าบ้านค่าเมืองค่าพื้นค่าไฟค่าประกันผอกันไทย
หลายอย่างจ่าย
โดย
หลายอย่างจ่ายบาทนี่
บัดนี้เนาะ
บัดรายได้แต่ละมื้อเอามาใช้สารครับ
หลาย บ่มีลูก
โอ้
บ่มีเลยไปหาเพียง
บ่ได้หาหยังเนาะ
บ่
ต้องรอน้องอ้ำพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นแหละบ่
โอ้
ต้องรอน้องอ้ำไปเฮ็ดงานพุ่นแหละ
ได้หาหยังแล้วเป็นแหละ
คือว่าน้องอ้ำนี่เป็นแฮงหลักเลยของครอบครัว
แม่นแหละ
เป็นเสาหลักเนาะ
โอ
เป็นเสาหลัก้ให้น้องนี่แหละ
อื
เออ
เห็นไหมค่ะ
ม
คันบ่ไปหากับไหวคือเพิ่นก็ดี
ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกรายเดือนแล้วบ่
ไป ฮักก็ไปนี่ลูกเอ้ย
โอ้หากับข้าวเนาะ
ฮักกับเขาฮักก็ไปตะกี้ผัดดำหน้านะแม่
ไปฮอดปีแล้วบ่ยาย
ยังบ่ฮอดลูกเอ้ยฮักก็ไปเดือน
ยังบ่ฮอดที่
เดือนยังบ่เบิดกัน
เดือนหนึง โอ
โอ้
หากะไปซะ
้แสดงว่ายังบ่ทันได้เงินเดือนนี่
ยังยังให้เงินเดือนอยู่
อื มโดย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 
มันกำลังเข้างานเนาะ
ฮักกับเขางาน
โดย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าเลยผัดถ้ามีแต่ไปสมัครเขาแบบนี้คนเดี๋ยวเขาผัดบ่เอา
โดย
โดย
บ่เอาเลยรอให้แม่บ้านเขาออกเดี๋ยวไปแม่บ้านแบบนี้
โดย
โดย
จังฮักก็ได้ไปนี่นะ
อื
ก็บ่ได้ดอกเงินเดือนเพิ่นก็ได้ล้านไป
โอ้ย
อืม
ล้านปลายก็เห็นแต่มันซื้อกินแต่มือซื้อกินเอง
แม่นอยู่
ซื้อกินเองไหม
ซื้อกินเองแหล้ว
ขึ้นไปพูดก็ซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
ซื้อเขาวน้ำเลยซื้อลูกเออซื้อของกิน
ซื้อกับข้าวซื้อกับข้าว แมน
ของกินกินนะเพิ่นก็ได้
อืม
อืมข้าวน่ะโรงงานเพิ่นมีให้เนาะ
แม่น
แต่ว่า
แต่เพิ่นก็
เขา
ของกิน
ซื้อแนวกิน
น่ะเพิ่นมีให้กิน
กับข้าวนี่ต้องได้ซื้อ
แต่ของกินให้กินเอง
คือไปนี่แบบไปรถตัวเองบ่
รถจ้างในรถโรงงานนี่พอดในรถ
อ๋อเขามารับ
รถมารับส่งเนาะ
เขามาหับส่ง
อื
เขามาหับโอ้ยคันรถตัวเองบ่ได้ไปซ้ำบ่มีบ่มีรถ
ม
แม่นมันก็บ่แม่นใกล้ๆเนาะ
โอ้ยมันก็ไกลเกิดบ่มีรถเที่ยว
อืม
แม่นอยู่บ่มีรถเที่ยวไปบ่ได้
เนาะ
บ่มีรถเที่ยวไปบ่ได้
แล้ว บ่ได้รถเที่ยว
คือแบบเขามาหามาส่ง
เขามาหับมาส่งแล้วก็ไปน้ำเขาพวกเฮ็ด้งานนั่นแหละ
โอ
เนาะ
จังว่าเขาบ่ไปโอ้ยตายแล้วแม่นี่จังว่าเดือนหน้านี่เขาเสียแล้วนี่
เสียค่าเสียค่า
แสนเช้า
โอ้
รถ
เสียค่ารถหน่อยไปเฮียนนี่
เสียค่ารถค่าโรงเรียน
โดย
น้องนี่ก็จ้างบ่ผู้นี้ก็
อืม
น้องยังน้องนี่นะ
โอ้ยังเรียนในบ้านอยู่
ยังเรียนอยู่ในบ้าน
นักก็อยู่มสามยังในบ้านนี่
โอ้
ป
ป
โดย
สาม
สาม
อืม
ปสาม
เรียน
ป
เออ
แต่น้องคน
สาม
อยู่ปสาม
เสือเหลืองนี่เนาะ
โดยโดยโดย
ส่วนผู้นี้มหนึ่ง
ถ้าจบปห้านี่ก็ไปพุ่นอีกแล้วนี่
แม่น
สองคนโอ้ยยังว่าแม่ตายโลดยังว่า
อืม
เดือนหนึ่งอัน
สองคนกับสองแสนสี่
สองแสนสี่สองแสนสี่เงินผัดบริหาบาท
โดยโดย
อืม
จริงได้ทำแบบนี้
แม่นอยู่
จังว่าบ่ให้ลูกจังว่าถามมาเล่าสัมภาษณ์เขานึกว่าลูกเอ้ยว่ะ
ยายก็สู้ต่อไปแล้วเพื่อลูกเพื่อ
แม่แบบ
แม่น
หลานนี่แหละเนาะ
นั่นแหละจังว่าสู่ต่อไป
ใช้สู้
โดย
เลยจังว่า
ๆลูกหลานก็
ผู้แรกจนหมดบุญแม่ผู้ใดจักเขาสิอยู่ในไหนได้บาทนี่
โดย
แม่นี่คือสิแล้วคือสิบ่เมื่ออยู่นั่นดอกพอมันนี่พอไม่เขาก็บ่อยากอยู่นะเขาอยู่มาเด้เด้
โดย
โอ
โดย
เอาไปอยู่นั่นแล้ว
้โดย
โอ้เคยเคยไปอยู่นำแล้วเนาะ
เคยไปอยู่นั่นแล้ว
อยู่บ่ได้เนาะ
อยู่นั่นเพิ่นก็บ่
อยู่บ่ได้เนาะ
บ่คือลูกเพิ่นเองแล้วบ่
โดยเพิ่นก็มีลูกหลายนํเนาะ
คือว่าแหละ
มีลูกหลายอีก
ก็สิว่าน่ะเนาะ
อีกอย่างเพิ่นก็มีลูกของเพิ่นนำเพิ่น
ลูกก็อยู่พุ่นก็สาม
แม่
ก็สิแพง
เลยเนาะ
ตามแหละ
บ่ส่ำลูกเพิ่นแหล้วบาดนี้
โดย
อืมเอาไปนำบ่ได้ดอกอันนี้นะให้บัดนี้ข่อยกระถามได้บักข่อยเมื่อยมันบักข่อยท้อมาแง่เขาบักซื้อสิเมื่อบ่อยู่นำแม่ซื้อเขาว่าสิได้
อืม
บ่จักแนวดอกเขาว่าบ่เมื่อเขาเว้าค่ะ
เพิ่นก็บ่เมื่อเนาะ
บ่เมื่อเขาว่านั่นแหละก็สิอยู่นำยานี่
เออบ่เมื่อแล้วเขาเกิดอยู่ที่นะ
โดย คันคือต่อไปก็ให้อาศัยผู้เอื้อยผู้เป็นใหญ่หั้นแหละให้เบิ่งแยงน้องเนาะ
แม่นลูกเอ้ยแม่นแหละบัดเอ้าบัดแม่เมื่อยเนาะบัดแม่ท้อเนาะ
บางที
โดย
ก็
โดย
ก็เมื่อยท้อเนาะ
อยากเว้านี่ไปจะทีบไม่รู้ว่าแม่ก็ได้หมดทางเลย
บางทีก็เมื่อยไปจักแนวเฮ็ดเนาะ
บ่จักแนวเฮ็ดเนี่ยเขาก็จนมาสู้สิเมื่อบ่น้ำแม่สู้บัดข่อยเมื่อยเลยนะลูกเอ้ย
โดย
บ่แล้วเขาว่าบ่เมื่อเลยเขาว่าสิได้สิอยู่น้ำยานี่เขาว่า
ก็ถือว่ายายเพิ่นก็กินพอสมควรเนาะกับตาเนาะ
เอ้าโอเคแม่อันนั้นแหละจังว่าบัดพูดแน่แม่กันบัดเจ็บบัดไข้เนี่ยคือไปขึ้นมากันเลย
ตาขึ้นไปเฮ็ดหยังแต่แต่ละมื้อนะ
ใช้ตานี่นะ
แม่น
แล้วก็อยู่ก็งกก็เงกไปตามนี่แหละแล้วก็เลยไปหาตาที่ตาก็ไม่ได้ขึ้นหงเลย
โอ
ตาก็ได้ตาก็ไม่ได้ขึ้นหงเลยนะฮะ
้ แม่นบ่อนผู้นี้
เออนั่นแหละพ่อเดี๋ยวอันนั้นนะ
แล้วก็เว้าบ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ
โดย
บอหูก็นัก
โดยเพราะว่ามาทีมงานเนาะฮ้องดัง
หูก็นัก
โดย
เติบเนาะเว้าดังเติบเพิ่นว่าสิได้ยินเนาะ
เบาดังจะได้เย็นได้นะหูเรายังนักแล้วเจ็ดสิบ
โดย
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบ
แม่น
โอ้โดย
หล แล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะ
นั่นแหละ
เป็นเป็นอ่าเนาะยายเท่าไหร่นะขออนุญาตถามอีกทีหนึงเนาะ
ตา
หกสิบสอง
หกสิบสองตาเจ็ดสิบ
หกสิบสอง
แม่น
หกสิบสองพุดกระปูถึงบ่ยาย
บ่ถึงแน่มันเด็กโพดค่ะมันตื่นถึงอยู่ลูกเอ้ย
ถึงกับมือมือมีเอาไว้นะเนาะ
โอ้ ยท้องเสียเข้าแต่ถึง
แต่วังหาสิบนี่ขุดได้อยู่เนาะ
ได้ตอนนั้นน่ะ
มาหกสิบเดี๋ยวก็ขุด
มาหกสิบแต่ก็บ่ได้ได้อันดำหน้ากันยังเมื่อยได้ขึ้นมานั่งได้นานึงแม่ก็ขึ้นมานั่งอยู่
บ่อยากถึงแล้ว อืม โดโด
เศร้าเมื่อย
เก็บเองเก็บหยังไปเป็นไปทั่วไปแล้วเนาะ
โอ้ยว่าเจ็บแอวเจ็บดังอยู่เลยห่างเฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่มีผู้เฮ็ด
คือว่าแหละ ครับ
นึ่งเขากินได้เฮ็ดกินเองได้แม่ผู้มือได้
อื
โดย
อืม
ม
ผู้สาวลูกคือเด็กคนหนึ่งเขา
โดโด
ไม่ได้กินก็เฮ็ดสุร้านกิน
ไปโรงเรียนแต่เช้าเด้เนาะ
ไปโรงเรียนแต่เช้าได้
แม่น
โอ
ร้านกันเลย้ อันนี้ของเรียนไก่บริมามากินเขาวอยู่พี่ตอนแรกเนี่ยมามากินเขาวอยู่พี่นอนอยู่พี่อยู่เพื่อนอัน
อืม
อยู่เพื่อนอาคนอยู่พุ่นมันไก่โรงเรียนนี่อันนี้นะอันนี้ก็ลงอยู่พุ่นนี่ลงอยู่พุ่นก็เขากินเขาวอยู่หันอันผู้นี้นั่นผู้นี้นั่นมานอนอยู่พี่
โดย
โอ้คือรถพ่อส่งรถกินข้าวอยู่ในบ้านพุ้น
เขาอยู่ในบ้านพุ่นนั่นนะ
โอ้
สองคนนี่ก็ดี
รถเพิ่นไปส่งแล้วบ่มื้อนี้นี่หำ
ไปแล้ว
ขับแรงนี่ไปแล้วบ่
ไปแล้วแต่ว่าแม่แม่แม่ถามว่าขาดก่อนลูกเอ้ยว่า
อ๋อมื้อนี้ตอนแรกเพิ่นบ่ได้ไปบ่โรงเรียนมื้อนี้
โอ้
เพิ่นบ่ได้ไปแม่พาขาด
มีแต่
พักผ่อน
ให้ลูกเอ้ยจะ
ว่า
มื้อนี้เนาะ
สัมภาษณ์พักก่อนว่า
บ่ให้นั่นเนาะ บ่ให้ขาดเรื่อยและให้ไปฤดูได้เด้อ
บ่บ่ถูกขาด
โดย
ก็ให้เพิ่นเฮียนเนาะ
ดอก
บ่ให้ขาดโรงเรียน
อย่างแบบนั้นก็ให้เพิ่นดีแล้วเพิ่นอยากเฮียนกันเนาะ
อ่า
บ่ได้ถูกขาดดอกแม่ให้
โอ้
โดย
ขาดมื้อนี้แล้ว
โดย
แม่ว่าโอ้ยขาดเบียร์หนึงจำเป็นซะลูกเอ้ยบ่าถึงมาสัมภาษณ์บ่
คืออันนี้ ขออนุญาตนำคือมาสัมภาษณ์ก็บ่ให้น้องขาดเนาะ
โดย
บ่ให้ขาดฟังเพิ่นเว้าเด้อ
มื้อว่างจึงให้มาสัมภาษณ์เด้อ
โดย
แม่นโอ้ยยูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์บ่ได้สิขาดโรงเรียนบ่บ่บ่ขึ้นไปนั่นเด้อ
โดยว่าสิ อืมบ่ขาด
โดย
เออให้ไปคือเก่า
ดอกแม่ ฟังความอยู่แม่ก็บ่ให้ขาดก็บ่ให้ขาด
ผู้อยู่ให้ให้สัมภาษณ์ผู้เข้าโรงเรียน
โดย
แม่ให้ไปก็ไป
ก็ให้ไปโรงเรียน
แม่น
บ่แม่นโอ้ยยูทูบเบอร์มามาสัมภาษณ์ข่อยขาดโรงเรียนไปสัมภาษณ์บ่บ่เอาไปนะ
บ่ แม่บ่ให้ขาดเขาก็
โดย
เนาะ
บ่ขาด
แม่น
หำเนาะ
ดอก
ต้องไปโรงเรียน
ไปทุกมื้อ
โดย
เพราะว่าคันซั้นก็ยูทูบเบอร์เราก็สิมาก็มามื้อที่น้องเพิ่นหยุดเรียนเนาะ
โรงเรียนน่ะ
ลูกพักเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ถ้าพักวันเสาร์วันอาทิตย์
แม่น
แม่น
แบบนี้ก็
วันเสาร์วันอาทิตย์
ทีมงานก็
มาหาน้องเพิ่นเนาะ
แม่นลูกเอ้ย
แม่น คันขาดมาสัมภาษณ์มันก็บ่บ่อยากโอเคปานใดเนาะ
แต่ว่า ถ้าถูกแล้วยังว่า
โดย
พวกผมมา
ต้อง
โดย
สัมภาษณ์ยังว่า
เอาการศึกษาเป็นสำคัญเด้อหำเด้อ
แม่น
แม่น
บ่ให้ขาด
โดย
ในอนาคตคิดใส่อนาคตภายภาคหน้า
ตั้งใจเฮียนเนาะ
แม่น
เนาะ
ตั้งใจ
แม่น
ในอนาคตใน
เฮียนเด้อล่ะเด้อ
นั่นแหละจังว่าบ่มีกับแม่กับว่าให้แม่งานก็ให้เฮียนนั่นคือแต่อนาคตเมื่อนานแล้ว
ข้างหน้า
โดย
โดย
จังว่าทุกข์ยากก็อด
โดย
ถูกเคลียร์ให้เขาไปเฮียนลูกเอ้ยสิเฮ็ดได้
โดย
อืม
สู่ชนบ้านน้องกันเนาะแม่ตู้เนาะ
เมาแม่แล้ว
โดยก็สู้ไปเลยเนาะ
โดย
ว่าในใดทีมงานเฮา
แม่นี่ก็บ่อยากเว้าหลายแต่ก็จังว่าบ้านนี่ก็จนไห้ได้คอยนะก็มา
โดย
โดย
สัมผัส
อืม
บ่ไห้ได้เนาะคือใส่เมื่อนาพุ่นใด
โดย
บัดเฮาบ่มีพุ่นน่ะ
โดย
มีแต่หลานดูน้ำเอื้อน้ำนองกับแม่นได้บ่คือแม่ใหญ่ได้
อืม
โดย
โดย
เขาก็เบิ่งอยู่หัก
ก็สิเบิ่งบ่ส่ำเราเบิ่งหั้นแหละโดยแม่น
ซ้ำเบิ่งได้หั้นแหละ
อีกอย่างเขาเจ้าก็มีภาระของเขานำเนาะ
อ้าวมีภาระของเขาเจ้าเขาก็มีลูกหลายคือกัน
แม่น
โดย
ลูกก็ได้ผมลูก ลูกสาวกันเขากับบุกุมคือกันบุกุมได้หาเถากินคำพวกเราเนี่ย
โดย
เราก็สิได้อันนำดาขึ้นเนาะมีอันนี้เนาะจะได้มีน้ำจิตน้ำใจให้น้องขึ้นไปไปโรงเรียนอีกมื้ออื่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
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 อ่ะลูกอ่ะ
โดย
ไปไปโรงเรียนเด้อมื้ออื่นเด้อลูกเด้อ
นกมานกมา นกมาขอบใจเด้อบัดนี้
อ่ะน้อง
อืม
ขอบคุณหน้าให้โอ้โอ
ใจเด้อบัดนี้
โอ้ย
เค
อาไม่ลูกขอบใจคนไม่ลูก
คุณหลายๆคือกัน
อืมขอบใจเออ
โอ้ย
อืมครับ
อาไม่ลูก
ปั่นกันเนาะปั่นกันไปโรงเรียนเด้อ
โดย ปันกันไปโรงเรียนล่ะ
นั่นแหละจังว่า
โดย
โดย
แม่ดีใจได้บัดนี้นะ
โดย
โดย
ก็สิดีใจเห็นสมลูกลงมา
โดย
คุณยายใจดีเพิ่นก็คือสิคือเห็นแหน่
โดย
โดย
โดยโดยโดย
คัน นั่นนี่ลูกเอ้ยคันแม่นเป็นไปได้นะถ้าคุณยายใจดีเพิ่นก็เห็นแม่บ่ได้อยากได้หยังให้หลานนี่อยากได้เฮือนน้อยสองห้องหลังหนึ่งก็เอาให้เขาอยู่บัดแม่บ่มีพุ่นน่ะ
โดย
โ
โดย
โอ
ดย
้
บัดแม่ใหญ่บ่มีนั่นน่ะ
โดยโดย
โดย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 
เพราะได้เขาอยู่สามคนเขาน่ะ
โดย
อืม
เบิ่งกับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละกับพ่อได้เฮาปอนได้หั้นนะ
โอ้
แต่ทีนี้สันวันนี้เป็นบ่าวเป็นสาวเหลืองสมมติว่าอยากได้ลูกได้เมียก็บ่มีเงินอีกบาทนี้คันตูบ่หำบ่เฮียนบ่ไปเขาหำเฮียนบ่ได้ไปเห็นได้เหตุการณ์เนาะ
อืม โดย
คันได้ไปเห็นได้เหตุการณ์นะหำเฮียนกันยังสิใครแน่ไปก็คือเว้าเรื่องบุญไผบุญมันหาเงินก็บ่ได้ก็ยังได้ได้บ่ได้ก็บ่ได้ก็บ่ได้ได้ได้ลูกเอ้ย
โดย
บุญไผบุญมาเอาแต่บุญยังบ่เฮานี่ก็สิแล้วแล้วบุญซำนี้แหละ แต่แม่นี่ก็บ่ควรลูกแต่ที่ใดนี่ก็ยังเห็นใจน้ำหมูจะเห็นหมูมาอยู่ลำดังพอ
โดย
โดย
วันไม่หลอกเวลาแม่นี่แท้สักนายวิดังอยู่ยังบ่
แม่นอยู่ได้แต่บุญคือว่าแหละ
แม่ก็บุญ
โดย
บุญเฮามันบ่มีลูกเอ้ยก็เป็นอะไร
โดย
บุญไปซ้ำนี้
หาอยู่เนาะหาบ่ได้เนาะ
โดย
หาคือกัน
แม่นหาคือกัน
บ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่เลย
พ่อนี่ย่ำหน้าบ่ได้บ่ได้ในนี่ได้จอยเห็นแต่กระดูก
อื
โดย
มโดยโดย
จอยเห็นแต่กระดูกเนี่ยเนาะไทยให้ไทยหน้า ปาดกันไห้กันหน้าก็บอก
เออเพิ่นก็ยังไถนาได้อยู่เพิ่นก็เนาะ
ได้กระบืนไปแล้ว
โอ
ขึ้นมาได้ก็เมื่อยเศร้าแงบลูกหลานดีแข้งดีขาให้ในละเมื่อยนะ
้
โดย
เอาอายุหลายเนาะ
เอาอายุหลายเลย
แม่น
เห็นได้จ้ะขึ้นมาแล้วก็เมื่อยแล้วกินข้าวเท่าจนน้ำบ่จากละเมื่อยบ่อยากเขาอยากงานในเมื่อยกูนอนเช้าเมื่อยอะไรจังขึ้นมาอีกแล้วก็เมื่อย
โดย
โอเคเนาะก็จะได้ร่ำลาอันยายขึ้นกันเนาะจะได้ให้ลูกพาลูกพาหลานไปกินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย แม่น
โอ
แม่น
จะได้ขอตัว
โอ้โห
้ยลูก
กลับบ้านกันเนาะ
นี่ได้เนาะ
เจ้าสบาย
จะได้กล่าวคำว่าขึ้นสบายด
โดี
ดี
สบายดีเนาะล่ะเนาะ
ยสบายดี
ผมขอบใจได้ลูกเด้
โอ้
โดย
อ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะคือทางทีมงานเฮาก็ได้ โอ้ลมสอบถามความเป็นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิได้ยินไปนำๆกันเนาะโดยคือเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าทุกข์ยากลำบากเนาะเพราะว่าก็ต้องเลี้ยงหลานกำพร้าเนาะสามคนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือเพิ่นก็ อายุหลายแล้วเนาะเพิ่นก็อายุ 62 ปียายก็อายุ 62 ปี ส่วนตาเพิ่นก็อายุ 70 แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พักผ่อนเนาะก็ต้องดูแลลูกหลานเนาะพี่น้องเนาะก็ยังแบบต้องดิ้นรนหาอยู่เนาะเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึงเนาะที่ว่าทุกข์ยากลำบากเลยเนาะเพราะว่าหลานเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะโดย คือผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายเนาะที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานเฮาได้เนาะหรือว่าทางน้องพลอยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะทางทีมงานเฮาก็ยินดีที่สิเป็นทางสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะโดยคือคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านเลยเนาะน้องพลอยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทาง FC น้องพลอยหลายๆเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมา และเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลำลาไปพี่น้องเนาะไว้พอกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี